ห้าบาทค่ะ นี่ก็ห้าบาท นี่ก็ห้าบาท ห้าบาทจริงๆค่ะ คุณนายเบเกอรี่ห้าบาทค่ะ ถูกและดียืนหยัดราคาเดิมเพื่อลูกค้าของเราค่ะ ณ วันนี้เราเชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจเบเกอรี่ได้เอง เราคิดมาเพื่อทุกคนแล้วค่ะ ไม่ต้องใช้เงินหลักหมื่น ไม่ต้องใช้เงินหลักแสนถึงจะเริ่มทำการค้าได้ เราเริ่มต้นเพียงแค่หลักพันเท่านั้น และง่ายจริงๆ ได้สิ่งนี้ค่ะ
ประมาณไม่เกินสามชั่วโมงค่ะ ที่สามารถนำส่งลูกค้าได้เลย มันยากกว่าจะจับเทคนิคมันได้ แต่นี่คือเราตัดปัญหาตรงนี้ คุณมีหน้าที่คือแค่เอาไปวาง เพราะเราขึ้นรูปทุกอย่างทำทุกอย่างให้เด็ดเสร็จแล้ว ลูกค้ามีหน้าที่เอาไปวาง แล้วก็ทอดแต่งหน้าทุกอย่างจบ
เราทำเพื่อลูกค้าของเรา ลงทุนแค่หลักพันก็สามารถเริ่มทำสินค้าเหล่านี้ได้ภายใต้แบรนด์ของคุณเองค่ะ เบเกอรี่ห้าบาท อร่อย ถูกประหยัด มีเงินเพียงห้าบาทก็สามารถมาซื้อของร้านเราได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อทันสิตาอริยะรุ่งรัตน์ เป็นเจ้าของร้านคุณนายเบเกอรี่ห้าบาทค่ะ เกือบหนึ่งปีที่เรารู้จักกันขอบคุณลูกค้าทุกท่านของเราเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มาซื้อเบเกอรี่ที่ร้าน หรือเป็นลูกค้าที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์ของเรานะคะ รวมถึงทางสื่อโซเชียลต่างๆ หรือรายการทีวี ขอบคุณจริงๆนะคะที่ให้ความสนใจเบเกอรี่ห้าบาทของเรา ณ วันนี้เราเชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจเบเกอรี่ได้เอง เราคิดมาเพื่อทุกคนแล้วค่ะ ไม่ต้องใช้เงินหลักหมื่น ไม่ต้องใช้เงินหลักแสนถึงจะเริ่มทำธุรกิจการค้าได้ เราเริ่มต้นเพียงแค่หลักพันเท่านั้น และง่ายจริงๆ ด้วยสิ่งนี้ค่ะ
บางครั้งการที่จะเริ่มต้นทำเบเกอรี่มันยากสำหรับคนที่คิดที่จะเริ่มทำ เพราะว่ามันจะต้องเตรียมขั้นตอนเยอะ ตอนนี้คือเราคิดมาให้ คือเราตัดขั้นตอนการยุ่งยาก คือเราคิดที่มันสำเร็จออกมาเลย แป้งตัวนี้ที่คิดมาคือมันง่ายที่สุดแล้ว คือมันเป็นแป้งแช่แข็ง เรามีหน้าที่แค่เอาออกมาวาง วางให้มันขึ้นรูปของมัน ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง ขึ้นอยู่ที่อุณหภูมิของอากาศแล้วพอเสร็จเราก็เตรียมทอด ทอดเสร็จเราก็มาแต่งหน้าตามแต่ละชนิดของตัวขนม โดยทุกอย่างเทคนิคเราบอกเราแนะนำให้ มีปัญหาคือสอบถามเราได้ตลอด อ่า ถ้าทำเสร็จเลยประมาณไม่เกินสามชั่วโมงค่ะ ที่สามารถนำส่งลูกค้าได้เลย อย่างเช้ามาวันนี้คุณจะรับออเดอร์ คุณจะปล่อย เอ่อ ส่งออเดอร์เก้าโมง ประมาณสักหกโมง คุณเอา เอาแป้งออกมาวาง แล้วประมาณสักแปดโมง คุณเริ่มมาทอด ก่อนเก้าโมงคุณก็สามารถส่งขนมได้แล้วมันจะสะดวก สะดวกทุกอย่าง ตัดขั้นตอนตั้งแต่การเริ่มปั้นแป้ง ตีแป้ง ต้องใช้แรงงาน หลายๆอย่าง ที่เราต้องอาศัยเด็กด้วย ทุกคนต้องมาร่วมกัน มันเป็นขั้นตอนแรกของการที่จะทำเบเกอรี่ขึ้นมาได้ ทุกคนพอพูดคำว่าเบเกอรี่ ขนมปัง โดนัท ทุกคนจะกลัวการปั้นแป้ง กลัวการขึ้นรูป เพราะมันยาก กว่าจะจับเทคนิคมันได้แต่นี่คือเราตัดปัญหาตรงนี้ คุณมีหน้าที่คือแค่เอาไปวาง เพราะเราขึ้นรูปทุกอย่างไป ทำทุกอย่างให้เบ็ดเสร็จแล้ว ลูกค้ามีหน้าที่เอาไปวาง แล้วก็ทอดแต่งหน้าทุกอย่างจบ ที่สำคัญคือที่เราไม่ให้ลูกค้ารับของสำเร็จจากเราไปหนึ่งคือความใหม่และสดมันจะไม่ถึง ไหนจะค่าขนส่ง ไหนจะอะไรหลาย ๆ อย่าง เราเลยคิดตัวนี้มาเพื่อที่ว่าคุณสามารถไปทำตรงพื้นที่ของคุณ เพื่อที่คุณขยายตลาดคุณเองได้ แล้วคุณก็จะสามารถตอบโจทย์คนในพื้นที่ได้ว่าคุณขายความสดและใหม่ คือสิ่งที่ทำที่ทางร้านคิดคือเราอยากได้ partner ในแต่ละที่ คือเหมือนเป็นเพื่อนทางธุรกิจกันที่ก้าวไปพร้อมๆกัน คุณอยู่ได้เราอยู่ได้
แบรนด์เบเกอรี่ห้าบาทนอกจากถูกและยังมีคุณภาพเราใช้ของทุกอย่างดีเหมือนเดิมไม่มีอะไรลดลงไป เราทำเพื่อลูกค้าของเราลงทุนแค่หลักพันก็สามารถเริ่มทำสินค้าเหล่านี้ได้ภายใต้แบรนด์ของคุณเองค่ะ อยากให้มาลองจะได้รู้ว่ารสชาติของเราไม่เหมือนที่คุณเคยไปซื้อ ของเขาอาจจะราคาสูงกว่าเราเสียด้วยซ้ำ ใครที่กำลังมองหารายได้เสริม ไม่ต้องการลงทุนเยอะ ไม่ต้องการความเสี่ยงเรื่องสต็อกสินค้าสนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง เก้า สอง สอง ค่ะ เบเกอรี่ห้าบาท อร่อย ถูกประหยัด มีเงินเพียงห้าบาทก็สามารถมาซื้อของร้านเราได้แล้วค่ะ